ท้าวก่ำกาดำสาวน้อยลำเพลินโชว์ฉีกบทนางยักษ์เหมียวรัชดาพรมาเป็นญาจำสวน ตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวเด่นเลยพี่น้องวรชัยสอนศิลป์รับบทเป็นพ่อพญาพิมพิสารพร้อมธิดาทั้งเจ็ดสีมีไผแน่พี่น้อง แล้วก็นางเอกสิเป็นไผ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นุ่มโจบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าของหนังคายอ้อนะครับได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านนพสิทธิ์ครับพร้อมกับคุณนาย
อรดี มีคนแอบรักผัวเจ้า โอ้ย เจ้ามักเขาบ่สัน
คนจะไปรู้ติ
เอาหมอ
บ่ได้เว้ากับผู้ใด
สัวมีคนมามักเจ้าเจ้าสิมักคนบ่
อ้าวกระเสียงข่อยไปมากลวกสิที
เอาเขาก็ถามไงเจ้าก็ต้องตอบว่าบ่เจ้าก็ว่าจังซี่ตัวเนาะ
เป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
เออ คือจังมันมีคนมามักข่อยอะถามว่าข่อยจะไปมักได้บ่ข่อยก็บ่หรอกเนาะ
ได้เมียสองเวอร์ชัน
เครียดเองเศร้าเองนะ
เครียดเองเขาบ่หัวซ่ากับเศร้าเองเขาบ่เว้านำนะวันนี้เจ้าของสิตายก็เลยเศร้าเอง
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะมาพูดอะไรกับฉัน ฉันอยากจะฟังเหตุผลเหมือนกันว่าทำไม เธอถึงไม่ติดต่อมาหาฉันเลยสองวันสามวันเล่ามาเล่นเขามาเดินแม่ มาจับคิงเข้าสองสามวันนี่ไม่คิดจะโทรหาเลยจะมาจับทำไม เห็นตาฝ้าวเอาผาคุณหนูคุณค่าไปในห้องน้ำตัวยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยวพี่เช็ดตัวให้จังสันจังสิเอาผ้ามาเซ็ตตัวให้เฮาโอ๊ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ้งอิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo วันกดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวจักหน่อยนะครับก็ด้วยทางค่ายอ้อsoft powerนี่แหละพี่น้องบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเดินทางลงกรุงเทพพุ่นเด้ในวันที่หนึ่งนะฮะในวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี่แหละพี่น้องกระทรวงวัฒนธรรมส่วนราชการระดับประเทศพุ่นเด้พี่น้องเอสพลานาดซินิแพ็ครัชดาภิเษกก็สิประมาณบ่ายสองเนาะพี่น้องเป็นต้นไป สิบสี่นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังอกกำลังใจทีมงานคายอ้อพี่น้องฝากไว้นะฮะวันที่หนึ่งในส่วนวันที่สามยิ่งใหญ่เลยพี่น้องบาทก็ด้วยทางลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ นี่แหละพี่น้องเก้าสิบนี่แหละไปกรีดรั่วๆดังๆเลยพี่น้องเด้อเพิ่นจัดเต็มอีหลีนะฮะลูกทุ่งสแควร์นี่ที่อนุสาวรีย์หม่องเก่านั่นแหละพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวเด้อพี่น้องพอลูกครูบุญไปหลายท่านด้วยกันนะฮะทีมงานคายอ้อนั่นแหละพี่น้องมีออมแอมมีแน็กแน่ที่แน่ๆคือพ่อกับลูกไปอยู่แล้วพี่น้องขาดบ่ได้นะครับในวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานทีมงานคายอ้อกับนำทีมโดยพ่อโจน้องหญิงออมแอมเนาะเพิ่นได้ไปที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามนะฮะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเต็มเลยพี่น้องรองผู้ว่าก็มานะฮะหน่วยงานของวัฒนธรรมเพิ่นก็มาโอ้หลากหลายหน่วยงานของในส่วนราชการนะครับก็ด้วยทางวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยแหละครับเพิ่นยกคายอ้อให้เป็น soft power ประเทศไทยเลยพี่น้องครับว่าผู้แรกผู้เดียวหมอลำที่สร้างภาพยนตร์ใจใหญ่ใจถึงโจ ยมนินทร์นามวงศานี่แหละพี่น้องผู้แรกเลยของจังหวัดมหาสารคามที่สร้างภาพยนตร์เนาะสุดยอดนะครับเฮาต้องไปสนับสนุนมันเป็นวัฒนธรรมมรดกอีสานบ้านเฮาความเชื่อความศรัทธาเนาะพี่น้องผู้ใดบ่เชื่อก็มีแนวเป็นไปจังซั่นล่ะนะครับ soft power นี่ก็คืออิทธิพลหรือพลังงานดึงดูดเนาะพี่น้องเอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าจังใดเชิญครับ
พี่น้องสุขุมสุขนนะครับวันนี้ดีใจมากครับทีมภาพยนตร์นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมเป็นเกียรติให้กับหนังอีสานบ้านเฮาคายอ้อนะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จังหวัดมหาสารคามได้เล็งเห็นคุณค่าท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นุ่มโจบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าของหนังคายอ้อนะครับได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านนพสิทธิ์ครับพร้อมกับคุณนายท่านปลัดจังหวัดครับท่านสำนักพระพุทธนะครับเป็นผอมาเองนะครับท่านสมินตรานะครับการทั้งนี้ท่านสัสดีจังหวัดครับทางไลออนครับทางท่านท้องถิ่นจังหวัดทั้งแม่ลานสภาวัฒนธรรมทั้งเจ้าของกิจการทัวร์มหาสารคามที่เพิ่นมาให้กำลังใจครับคายอ้อครับมื่อนี้
ครับ ครับ ครับวันนี้ดี
ผมนายนพสิทธิ์อุดมสมณกุลครับรองผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับให้มาร่วมในการชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างโดยผู้บริหารเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ให้ความสำคัญกับศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานเรานะครับโดยเฉพาะศิลปะทางด้านหมอลำนะครับ
นี่แหละครับภาพยนตร์คายอ้อเฮาก็สิเห็นได้ว่าเป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะความเชื่อความศรัทธาในวงการหมอลำเพิ่นสิมีคายอ้อทุกวงพี่น้องบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อแนวหมู่นี้มีจริงนะฮะคันผู้ใดถืออ้อได้ก็ประสบผลสำเร็จอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างโลดพี่น้องต่อมานี่ก็สิมาเว้าเรื่องสาวน้อยลำเพิ่นโชว์วงสองนี่ล่ะพี่น้องพลิกบทแซวซะเลยพี่น้องอย่างเช่นวรชัยสอนศิลป์จังซี่เนาะพระเอกรถแห่นะฮะก็ได้มาเป็นพ่อพญาพี่น้องพ่อพญาพิมพิสารว่าซั่นกับลูกสาวธิดาเพิ่นทั้งเจ็ดนะฮะพ่อใหญ่นี่ แอล ดี อยู่นี่ได้ลูกหลายปานนี้เนาะพี่น้องเจ็ดคนเอาโลดพี่น้องเมียก็บ่มีแต่ว่าผู้ใดสิเป็นนางเอกนั่นเพิ่นบ่ทันได้แจ้งมานะฮะเดี๋ยวนี้ยังอำไว้อยู่บ่โจเอ้ยพ่อเปิดโตมาท้อใจสิขาดเลยเด้เดี๋ยวนี้อือเขาเจ้าว่าดีกี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องนางเอกนี่งามซ้ำนางงามบ่เด้เดี๋ยวนี้อือซ้ำนางสาวไทยบ่เด้เดี๋ยวนี้แม่นไผซะเด้ว่าสิงามโพดงามโพดโอ้ยอยากเห็นเด้เนาะสำหรับลูกสาวทั้งเจ็ดมีไผแน่พี่น้องก็มีนางเอกที่เพิ่นบ่ทันได้เปิดโตนั่นล่ะผู้หนึงแม่นบ่ต่อมาก็มีป๋อมแปมฮักแพงฟ้าใสพึ่งสุดารัตน์จังซี่แก้มปนัดดาเนเน่อาชิรยาจังซี่เจ็ดคนแต่นางเอกบ่ทันได้ปรากฏตัวอยู่พี่น้องอำไว้ว่าซั่นอุดไว้ก่อนว่าซั่นสิเป็นไผเฮาจังถ้ารอรุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบัดนี้มองพลิกแพงคักนี่คือนางยักษ์น้องมิวรัชดาพรนี่ล่ะพี่น้องมาเป็นย่าจำสวนบัดนี้ในนิทานเรื่องท้าวก่ำกาดำถือว่าเป็นตัวเด่นเลยนะครับยายจำสวนนี่บ่ธรรมดาเด้มิฉะนั้นไทเฮาต้องคอยติดตามเบิ่งให้ดีว่านางเอกสิเป็นไผพี่น้องงามคักงามแฮงว่าซั่นจากนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวินาทีบอยศิริชัยง้อเมีย สิเป็นจังไดพี่น้องเมียสิใจอ่อนบ่สิพาพี่น้องมาเบิ่งในคลิปนี้ว่างั้นเพิ่นทะเลาะกันเนาะเพิ่นบ่เว้ากันอยู่ สองสาม มื้อว่าซั่นแอนก็ท่าแฟนโทรมาเนาะแต่ว่าพี่บอยเพิ่นบ่โทรไปจักเที่ยว่าซั่นทางบอยศิริชัยก็น้อยใจเมียเออบาดนี้เพิ่นสิง้อกันจังไดพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งเชิญครับ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะมาพูดอะไรกับฉัน ฉันอยากจะฟังเหตุผลเหมือนกันว่าทำไม เธอถึงไม่ติดต่อมาหาฉันเลยสองวันสามวันเล่ามาเล่นเขามา เดินมาก็ แน่ มาจับคิงเข้า ก็เลยมองหน้า อะไรจะมาจับทำไม ไม่วางสิสองสามวันนี่ไม่คิดจะโทรหาเลยจะมาจับทำไม เห็นตาฟ้าวเอาผ้าขนหนูคุณค่าไปในห้องน้ำตัวยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยวพี่เช็ดตัวให้จังสันจังสิเอาผ้ามาเช็ดตัวให้เฮาโอ๊ย นึกว่าจะเก่ง นึกว่าจะเก่ง ไม่แต่อย่าคิดว่าบอสมุเจ้านั่นทั้งเศร้า ว่ามันสิเก่ง เห็นแต่เอาผ้ามาเช็ดตัวให้เฮาได้ไหมพ่อนเช็ดขาเช็ดหยังผุดเนี้ย คอยมาเห็นนั่นเห็นตาโพดแล้ววะไม่ต้องห่วงนะคะผมเช็ดตัวแล้ว เอ้ย คนมันมีความผิด หนูก็เลยบอกว่าพี่อย่ามาแบบอย่ามาเก๊กพี่จะมามีอีโก้สูงอะไร โทรมาก็คือโทรมาแค่หนูถามว่าหนูตอบไปว่า ทำไมต้องคิดว่าหนูไปเที่ยวแค่นั้นน่ะ ก็พิมพ์กลับมาพิมพ์กลับมาก็ได้ว่าโอเคคะไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรก็คือจบไหมทำไมต้องชอบทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว คอยก็เครียดด้วยกันจะสิมาเครียดอย่างจะว่ามีสิทธิ์เครียดอะไรคอยด้วยซ้ำคอยเป็นแม่ยิ่งผู้เดียวเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยเออแล้วคอยเฮ็ดงานคอยตกบันไดคอยเป็นเม่นคอยเป็นไข่เจ้าก็ถามคอยจะเข้านี่มันหมายความว่าอย่างก็ใส่ชุดใหญ่เลยเด้มือนั้นคอยมาอารมณ์ อีหลี เห็นแต่เอาผ้ามาฝากว่าเช็ดตัวตัวว่าเป็นสามสี่เทื่อผุนแบบมือนั้นไม่นี่เขาไม่เคยเช็ดตัวให้ใครเลยนะเนี่ย โอ้ยสามสี่มือมาหันนี่คอยเช็ดเองฉันสูนเก่งคักบอบอดมันจ่ออีโก้สูงเฮ็ดคือจังว่าเฮานี่แม่คือจังเฮาผิดอีหยังหลายนี่แม่แค่เฮาถามซื่อๆว่าเจ้าได้ไปเที่ยวบ่เจ้าก็บอกข่อยที่หล่ะว่ามันเจ้าบ่ได้ไปเจ้าก็เอาก็ข่อยก็บอกไว้นี่เดี๋ยวว่าข่อยบ่ได้ไปแล้วทำไมพี่ต้องคิดว่าหนูไปเที่ยวข่อยก็เลยวางสิป๊บปะไม่รู้แหละรู้แต่ว่าถ้าเกิดเขาโกรธเข้ามันทีหลังตัวเองต้องคุยกับเขาก่อนธุระจะถามสิ คนคือกันบ่พอกันคักบ่
เป็นจังไหนพี่น้องบาดนี้สุดท้ายก็ได้มาง้อเมียคือเก่านี่ล่ะพี่น้องจำเอาไว้เด้อวิธีอ้อนเมียวิธีง้อเมียนี่จำเอาของพี่บอยไว้พี่น้องทำท่าไปเซ็ตเนื้อเซ็ตตัวนี่ใจอ่อนแล้วผู้หญิงบาดนี้แม่นบ่เซ็ตเลยเซ็ตบ่อยเลย <laughs> เอาดีอกดีใจนำบอยศิริชัยเนาะเพิ่นก็คืนหากันแล้วนะครับแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้บอยสิออกปากว่าจังใดพี่น้องรับสารภาพแล้วถึงกับบ่เป็นตาอยู่เลยแล้วก็เสียมลาพาจากพี่น้องในคลิปนี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม เจ โอ วัน ในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเดินทางไปไสก็ปลอดภัยลำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
อรดี มีคนแอบรักผัวเจ้า โอ้ย มักก็มักโหลด ชอบได้ไม่เห็นเป็นไรเลย เจ้ามักเขาบ่สัน
มันจะไปรู้ติ
เอาหมอ
บ่ได้เว้ากับผู้ใด
ส่วนมีคนมามักเจ้าเจ้าสิมักคนบ่
เอากระเสียงข่อยไปมากลวกสิ
เอาขอยก็ถามไงเจ้าก็ต้องตอบว่าบ่เจ้าก็ว่าจังซี่ตัวเนาะ
เป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
เออ คือจังมันมีคนมามักข่อยอะถามว่าข่อยจะไปมักได้บ่ข่อยก็บ่หรอก
ได้เมียสองเวอร์ชัน
เครียดเองเศร้าเองนะ
เครียดเองเขาบ่หัวซ่ากับเศร้าเอง
เดี๋ยวนี้ยังเครียดงานอยู่บ่
คันคันเครียดแน่นี่เขาบ่เว้านำนะวันนี้เจ้าของสิตายกันเลยเศร้าเอง